เพื่อนตั้งสติ
เกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
เออเพื่อนตั้งสติเด็กเพื่อนก็รู้ว่าไอ้เฮียนี่เขาโหด มึงตีแต่กูคนเดียวเนี่ย สามพยางค์นะเพื่อน
สามพยางค์ อีกเที่ยวหนึ่ง ฉันให้เธออีกเที่ยว
เอาหน้านิดหน่อยนานๆเจอที
สามพยางค์
อ่ะหยุดอ่ะ
อ่ะ อะไรนะ
เขายังได้เลยทำไมผมยังไม่ได้ครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอามาดีๆดิ จะจะตีเลยนะ
เอาสักทีเดี๋ยวกูอยากดู
จังหวัดที่มีสามพยางค์คือ
พัทยา
จ่า จ่าไม่รู้ไง อีกห้าสิบปีข้างหน้าเขาจะตั้งเป็นจังหวัดแล้ว พัทยา
กูก็แก่กันเสียเหลือเกิน จ่าขอโทษครับ เพื่อนผมยังลืมลีลาดไม่ได้ครับ
ยอมยอมเต้นลีลาดเหรอ
เขาเคยเป็นไปเป็นนางงามด้วยแถวๆบางแสนครับ
ผมชื่อนางงามครับ แค่นี้ครับ
เอาต่อไปต่อไปสามพยางค์จังหวัดที่มีสามพยางค์เริ่ม
ชลบุรี
แจ้งวัฒนะ โอ้ที่อยุธยามึงปล่อยผ่าน
ใช่เรื่องมันไหม
อย่าตี สนุกดีเหมือนกัน
เอ้า สามพยางค์
ฉะเชิงเทรา กทม มันบ้าเหรอวะ
ผ่านเลยนะ
ผ่านหรือเปล่าครับเนี่ยกทมเนี่ย
ผ่านจ้ะ
โอ้ยไม่น่าสงสัยหรอกเพราะพัทยา
เอาอย่างนี้ ต่อไป ทุกคนเงียบ
จ่าใจเย็นจ่า
ให้แนะนำตัวเอง แต่ว่าแนะนำแบบกระเทยอะค่ะ
โอ้
เพื่อนผมถนัดเลยครับ
เอาเอาแนะนำแบบว่าเป็นสาวหน่อยค่ะ
เขาเคยไปเป็นนางงามสาวไทยอยู่แถววังสามหมอครับเมื่อสองปีที่แล้ว
แล้วทำไมต้องมาอยู่หน้าเพื่อนตลอดเลยเนี่ย
จะให้ทำอะไร เองก็จะทำไม่งั้นไม่ต้องเป็นทหาร แนะนำตัว แนะนำ
สวัสดีปายจ้า
เอ้า
สวัสดีค่ะน้องค่ะ
มึงอะ ไม่สวย นิดๆหน่อยๆอย่างเขาก็พอแล้ว ไปออกนอกหน้านอกตาเขา เอ้า พูดสักที ไม่พูดล่ะ
เบลเคอร์
สวัสดีค่ะ แบงค์สอนราม
คือทำอะไรก็ถูกใจมึงหมด ยกเว้นกู
ทำไมไม่เคียนหัวอย่างเขา
ก็หัวกูไปอยู่ที่หัวเขาแล้วไง
หัวมึงว่างกูไม่อยากจะตีเพชรเขาเข้าใจไหม
เออ
หัวมันว่างๆอย่างเงี้ย
รักษาหัวกูแล้วกัน
เอาละ
อะไรจ่าเบลมาถามมุกอะไร
ไม่เดี๋ยวมันไหลเยอะ
เออ
ต้องหาทางตกลง
เออเออ
บนเวทีนี้ หรือไม่บุคคลใดก็แล้วแต่ที่อยู่ในโลกใบนี้ คุณเกลียดใคร
เกลียดเบล
เพิ่งรู้จักมันแท้ๆเกลียดมันแท้ คุณคุณนุกอะ คุณเกลียดใครฮะ
ไอ้เบลครับ
น่า เขาเกลียดกันตั้งแต่หัวแถวมาเลย
คุณเกลียดใคร
ไอ้เบลครับ
เบล ฉันบอกตัวเองเนี่ยมันน่าเกลียดตัวเองเลย
กูก็เกลียดผมมาตั้งแต่หัวแถวเลยหัวหน้า
ไม่ได้เราต้องให้เกียรติตัวเองเราต้องให้กำลังใจตัวเองดิ
ผมทำไงผมไม่รู้ว่า
คุณจะไปเกลียดตัวเองได้ไงล่ะ
หัวหน้าเท่านั้นที่ให้กำลังใจผมดีที่สุด
เกลียดใครครับ
ไอเบลครับ
โอ๊ย เดี๋ยวก่อนจ้าเคลียร์คนแรกก่อน
อะ ทำไมอ่ะ
มันเรียกไอ้หรือมันเรียกเบลครับ
คุณพูดไปเลย
จากใจเลยไม่ต้องกลัวว่าจะเคืองกันการแสดงไม่มีคำว่าเคืองกันคุณเกลียดใคร
พูดไปเลยไอ้
พูดเองนะ
เออ จากใครพูดวะเมื่อกี้ ไม่เกี่ยวกับข้างล่างจากใจเลยการแสดงไม่เกลียดกัน
เกลียดใคร
เกลียดไอ้เฮียเบล
เออ กูจะได้สบายใจ
ถามผมก่อนถามผมก่อน
อ่ะ
ถามผมถามผมก่อนเกลียดใคร
คุณ
เพื่อจะตีเข้า
คุณเกลียดใครอ้าวคุณเกลียดใคร
ครับ
พูดอีกทีหนึ่งให้พูดอีกทีหนึ่งคุณเกลียดใคร
กูก็เกลียดมึงไอ้เหี้ยเบล
เนี่ย กูบอกแล้วกูไม่รู้ใจมัน
เออ ก็ไปเล่นงี้ได้ไงอะเขาหึง
จ่าครับ ขอนอกเรื่องไหนตั้งวงตั้งวงเพื่อน
ตั้งวงตั้งวง
เฮ้ย เฮ้ยนุ๊กเพื่อนใจเย็นดิเฮ้ยนิ้วเรียวเนี่ยนิ้วเรียวเนี่ย
ได้ป่ะไม่ได้
เออไปอยู่กับเราไหม
ทำไมอ่ะ
ไปอยู่กับเราไหมไปอยู่คณะสอนรามไหมแต่ว่านายไปแล้วจะมีคนเขาว่าหรือเปล่า ไปอยู่กับเราไหมนิ้วเขาเรียวสวยไงวะหน้า
ได้ได้เลย
ไม่ต้อง เอ๊ะ รับสมัครแค่คนเดียวเอ้ย อืม เขาเอาลิเกเขาไม่ได้เอาสไปเดอร์แมน ไหนตั้งวงไปเพื่อนไปตั้งวงเพื่อน เฮ้ยไม่ได้ลุกไม่ได้เลยไปตั้งส่งหน่อย
เอาไป
โอ้ทำไมนายเหลี่ยมสวย
ตั้งวง
ขยันจับ
ทั้งคู่เป็นเหลี่ยมไปแล้ว
ขยันจับขยันจับขยันจับ อ่ะเอาละตอนนี้นายเรียกแล้ว
เรียกใครครับ
ฮะ
เรียกผมนะครับ
เออ
อย่ามึงตื่นยังเนี่ยจ่า
เออไป นายเรียกคุณสอนราม
อ่า
ไปดูเหรอครับ
ไป
แต่แล้วไม่ต้องฝึกต่อใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องแล้วไปได้เลย
แล้วเพื่อนอีกสามคนนะ
เดี๋ยวเราจัดการเอง
โชคดีนะ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะเพื่อน
เจอกัน เจอกัน
เออ
นะเพื่อน
ก็ไปยืนทำเหี้ยอะไรเนี่ย ก็ยืนคู่กันก็โง่
นายตีสนิทเราไว้ก็ได้เดี๋ยวเรากอดนายเอง เอาไงครับจ่า
สามคนเนี้ย ต่อกรกัน
โอ้โหมาเรื่องแล้ว
เดี๋ยวจ่าจะเป็นคนขึ้น
ให้ต่อกร
ต่อต่อกรกับจ่า
จ่าขนาดจดแล้วเขายังร้องเขาไม่ถูก
ไม่เกี่ยวกับกรนี้อันนี้เป็นกรแปดเฉยๆไม่เกี่ยวกับกรลิเก
อ๋อ
มาเถิดครับมาที่นี่มีดีแน่
มีอะไรกันแน่
โอ้ย
อะไร
ต่อกรอีกต่อกรเฮ้ยมีมีแน่นะ
ฟัง
เออ
นั่น
ขอขอบคุณแขกทุกท่านที่มาเที่ยว
เที่ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้วหรือ
เขาออกแล้ว เขาอยู่จนจบนั่นแหละ เออ
นี่เขาเอากูไปทำอะไรกับใครเนี่ย
แล้วหรือ แล้วหรือ
แล้วหรือ
ไปไหนแล้ว ก็กลับแล้วหรืออะเรา
ส่งอะไรมาเนี่ย
แล้วหรือก่อนลือ
อือหือปื้อลือ อือหือปื้อลือ
รอจ้ เออ
มันอื้อหือก็เยอะเลย
ว่ามันอื้อหือกูก็หล่อจังพุ่มพวงไง ทำไมอ่ะ
ถูกต้อง
เออ
เอาเอาใหม่ อย่างนั้นหรือ
เออ
มันไม่คือที่จะมานั่งดื้ออยู่หน้าเวที
ผมกรลม
มันไม่คือ
ไม่คือไงคือไม่เหมาะอะไรเงี้ย
ที่จะมานั่งดื้ออยู่หน้าเวที
เออ
อะไรจ้ะ อ่ามันไม่คือนั่งดื้อหน้าเวที
อ่า
ไปรษณีย์ หลักสี่ ยังมีเบล
เออ มีเบล มีนุก มีปาย มีแบงค์ มีเต๋า
กินง่ายจังวะ
มีมา ทำไม
โอ้ย
ที่หลัก
ถ้าจะตอบก็ตอบนะกูไม่อยากตอบแล้ว เดี๋ยวกูก็ไปมันไม่คืนเขาไปอีกหรอก
มีนุก มีอะไรนะ
มีนุกมีปาย
มีปาย
มีแบงค์ มีเต๋า
มีพวกเรา ห้าคนจนจันจ้า
จ้า
จ้า เดี๋ยวกูว่าส่งมาหากูอีกอะ
จำหมดจด
นี่หมดจด
ให้อด คิดถึง พหนึ่งคำควร
คำควรด้วย หนึ่งคำควร เอาเรา ตอนจะไปไหน หนึ่งคำควรแล้วเราจะเข้า
มันไม่ใช่เวลามาท่อง
ช่างรัญจวนคิดถึง เสน่ห์ซึ้งครวญครานหา
ป้าป๋าจ๋า
มันคิดถึงพ่อเลยตอนนี้เลย
ป้าป๋าจ๋า
ป๋าจ๋า
ป้าป๋าจ๋า หนูตามมา ตามมารถไฟ
คิดถึงจากใจ อื้อหืออาหา มามาสั่ง ลองตีกูดิป้าป้ายังมาได้เลยเอาลองตีกู
เดี๋ยว เอาละวันนี้ถือว่าทุกคนมีไหวพริบดีแล้ว
อ่า ครับ
เดี๋ยวฉัน จะสอนให้ไอ้พวกไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกรุ่นน้อง
รุ่นน้อง
ที่กูตีมึงเนี่ยเพราะว่ามึงเป็นรุ่นพี่
ครับจ่า
มันจะได้ไม่กล้าทำผิด
ครับผม
เอาอย่างนี้เองเนี่ยคอยรับคำสั่งจากจ่า
ได้ครับ
เป็นทหารรุ่นพี่รับคำสั่งจากจ่าจ่าพูดอะไรเองทำตามแบบนั้น
ครับผม
มันเป็นภาษาทหาร
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
ทั้งหมดเออได้ พลทหารเบลก้าวข้างหน้ามาหนึ่งก้าว ทำให้เพื่อนดู เอ้ยจ้า ไม่ใช่ ฟ้า จ้า ไล่ ไง วายไป ไป ออกไป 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 มองไหมมองทำไม
ฟังคำสั่งไง
อ๋อ
ครับ
เอียงหูมาที่ฟังอ่ะ เอาไป เอาไป ไม่ใช่บ้าไปไป ปฏิบัติ
โอ้ย
พลทหารนก
ครับ
ก้าวหน้ามาหนึ่งก้าว รอจ่าสั่งก่อน แล้วใจไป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  ไป ไป
เอ้ยเอียงหูฟังจ่าดิ
เอียงหูฟังดิ
เออเขาไม่ชอบมองหน้า
ไปไป ว่าว่าแหมปฏิบัติ
จ่า จ่าสั่งผมใหม่ได้ป่ะ
ทำไมล่ะ
ผมอยากทำได้เนี้ย ผมชอบ
มายืนเข้าหากัน เข้าหากันเลยเอาหน้าเข้าหากันเลย แล้วเดี๋ยวฟังจ่า เออ ไอ้เบล กูเรียกก่อน กูยังไม่สั่งปฏิบัติเลย
โอ้เตรียมพุ่งเลยอ่ะ
ไปไปจะไปไปจะได้จะไปจะไปจะไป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 เหนื่อยเว้ย
เร็วๆสิจ่าเขาใจร้อน
ปฏิบัติ
อุ้ยอะไรร่วงอ่ะ เพชรร่วง
ปล่อยมันไปก่อนปฏิบัติตามกูพูดก่อน
อุ้ยจ้าก็อย่างนี้เนี่ย
โอเคไปพักได้
ครับไปเหลือเขาคนเดียวแล้ว เหลืออีก จะไปพักอะไรเหลือไปคนหนึ่ง
กูหมายถึงว่ามึงสองสองคนเนี่ยพักได้
เอาละตามเพื่อน
พลทหารไป พลทหารไป แถวตรง ก้าวข้างหน้ามาสามก้าว
เอาสั่งดิ สั่งเลยจ่าอยากให้ทำเลยจ่าสั่งเลย
หอมแก้ม
อะไรนะ อะไรนะขออีกรอบชัดๆ
หอมแก้ม
ยืน เนี่ยที่กูสองคนมึงไม่สั่งอย่างนี้มั่ง
ใส่ดีมาไม่ไม่ได้ไม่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 ได้ไม่เรือจน ปฏิบัติ ดีมาก มึงว่าหัวเขาจะหลุดไหม
ไม่รู้ไม่รู้
อืม
ห่วงห่วงเพื่อนกันเพื่อนกันห่วง
เอาละ
ครับ
เฮ้ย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 
อะไร
เอาไปสั่ง
ไปสั่ง
ไปสั่ง
พลทหารไป นางสาวธนภา
ค่ะคุณนาย
ยืนตรง ซ้ายหัน ก้าวมาข้างหน้ายี่สิบเก้า หยุด ยี่สิบเก้าอาจจะเยอะไป ก้าวมาข้างหน้า สี่เก้าปฏิบัติ มึงเก่งมึงเก่งมึงเก่งกูยอมมึงเก่งกูยอม
เอาละไม่ได้ดีกว่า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 
โอ๊ยทำไมไม่พูดดีๆเนี่ย
ภาษาทหาร
อ๋อ ไป
ปฏิบัติ
จ่าครับ
โอ้ย
ขนาด
จ่าเพื่อนเป็นลมจ่า
ลงไปแล้ว
จ่าเป็นลมยังสวยเลย
เป็นลม
ต้องทำไงอ่ะ
เต๋าทำอะไรครับ
เดี๋ยวทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร
มาอย่างนี้มีแต่ผายปอดอย่างเดียว
มันไม่ได้จมน้ำ มันจะมาผายปอดเลยอะ
เอ้ยเอ็งทำสิ
ไง
เอ็งถือไม้ทำไมอ่ะ
อาจารย์ทำดิ
เอ้าใครช่วยได้เอาที่ช่วย
กูเอง
หยุดหยุด
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนตาย
เดี๋ยวเพื่อนตายเดี๋ยวเพื่อนตายไปช่วยดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนตายนุ๊กเพื่อน
ไปช่วยเอ้ยลุกมา
เดี๋ยวเพื่อนตายเดี๋ยวเพื่อนตายลุก
นุ๊ก นุ๊กนุ๊กนายใจเย็นนะ
เชื่อกูเถอะเชื่อกู ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยมาช่วยช่วยเพื่อนก่อน
เชื่อเถอะเชื่อกู มันไม่เป็นอะไรหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวมันตาย
แค่เป็นลมเฉย
โอ้ยไอ้เหี้ย มันถลกหนังหัวกูจะหลุดแล้วเนี่ย เอาเอาเอาไงเพื่อน
ไม่ต้องห่วง
เออกูรู้แล้วไง
เดี๋ยวกูทำเอง
เฮ้ยนุ๊กมีอะไรให้เราช่วยเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถ้าถ้าลำบากก็ถอดเสื้อผ้าก่อนไหม
โอ้ นุ๊ก นุ๊กเพื่อนนายตูดออก
เฮ้ย เฮ้ย โอ้
มึงอย่าเพิ่งตื่น
นี่คือข้าสลบไปแล้วเนี่ย
มึงสลบมึงสลบอีก อย่าถอยผมเลยนะ
โอ้ยนี่ข้าสลบไปแล้วเนี่ย
หยุดก่อนหยุดก่อน
มีตีให้หลับด้วย
โอ้ยนี่ข้าสลบไปแล้วเนี่ย
หยุดหยุด
โอ้ยเพชรมาดิหัวมันรุดมาได้ไงฮะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย เองก็นอนก่อนมันเป็นในเรื่อง
อ๋อ
ในเรื่อง ในเรื่องนอนเฉยๆเลย
นอนนอนเฉยๆไปเพื่อน
นอนเฉยๆนอนเฉยๆและแล้ว นุก ก็ค่อยๆลงไปข้างล่าง หาแม่สาว เขาหารู้ไม่ว่า ภายใต้ ชุดผู้ชายนี้
ยังไงครับ
เขาเป็นผู้หญิง ที่สวมชุดผู้ชายเพื่อที่มาทำภารกิจแทนคุณพ่อ และแล้ว
โอ้ย ข้าเพิ่งคิดคิดได้ว่า
เฮ้ย
ใครเขียนบทวะ
ไม่รู้เหมือนกัน มึงดูหัวพระเอกได้เป็นหนูน้อยหมวกแดงไปแล้ว
ไม่ใช่พระเอกครับนางเอก
โอ้ย no
เออกูขอถอดด้วยนะ แม่งามจากดินแดน จากเขาเสียงหลาง แม่นางฉัตรนภาผู้ที่มี
โอ้ย
อ่ะถือเถอะว่าขอเถอะวะ ถอดให้กูด้วยเถอะ
อ่า อันนี้ไม่ได้แล้ว
อ่ะ
เป็นลมแทนแล้วกัน
เอ้ย
โอ้แล้วขยันล้มกูก็ขี้เกียจเก็บแล้วเนี่ย
เนี่ยเป็นลมเนี่ย เพื่อนเป็นลม
กูไม่มีมือเก็บ
เพื่อนเป็นลม
ไม่มีใครช่วยได้นอกจากกูมาเนี่ยมา มา แล้วกูเอาจริงด้วย
เอาละ
โอเค
ไหวไหมเพื่อน
พวกเองนะสามารถที่จะเป็นทหารได้
ครับผม
มีความสามารถ มีไหวพริบปฏิภาณที่ดี
จ่า
อ่ะ
กางเกงมันหลุดแล้วอะแต่ว่าอะไรมันค้ำไม่อยู่ครับเนี่ย
เอาละ
สุดยอดไหมไหวไหม
ทั้งหมดแถวตรง
ไหว
ครับ
ตรงอีกแล้วเนี่ย
อย่าตรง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 กว่านี้ได้อีก เดี๋ยวพวกเราจะเข้าเมืองกันแถวตรง
ครับ
ซ้ายหัน สวนสนามเข้าเมือง ไป ไป
จ่าฝั่งนั้นมันเข้าไม่ได้
ไป กูเรียกผ่านนิดนึง
นี่มึงพากูมาเล่นกับใครเนี่ย
ไป และแล้ววันนี้ กองพันทหารเพี้ยนของเรา มาถึงเวลาอันสมควร ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มาเป็นเกียรติ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ซื้อบัตรรับชม
เฮ้ยไปไป เดี๋ยว
มันเดินเสร็จเมื่อไหร่เรียกกูด้วย
เดินเข้าเลย
เอาไง
เข้าเลยพวกเราเล่นจบแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้กับนุ๊กปายหน่อยครับ ขอบคุณครับ